วันที่ 29 กรกฎาคม 2568 วิทยาลัยการต่อเรือพระนครศรีอยุธยา ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม วันภาษาไทยแห่งชาติ เพื่อส่งเสริมความภาคภูมิใจในภาษาไทยของเรา โดยได้รับเกียรติจากท่านผอ.สุรสิทธิ์ เบญญาวัฒนาสิริ และท่านรองธนบดีที่สุด มาร่วมกล่าววัตถุประสงค์และเปิดงานอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่น และเต็มไปด้วยความคึกคัก ต่อด้วยการประกาศรางวัล การประกวดคัดลายมือ และการแต่งกลอน ซึ่งนักเรียนแต่ละคนต่างตั้งใจและแสดงฝีมือกันอย่างสุดความสามารถ ของรางวัลก็จัดหนักมาก ทั้งตุ๊กตา ขวดน้ำ กล่องข้าว ขนม และอีกมากมาย แจกจนมือสั่น แจกจนยิ้มกันไม่หยุด จากนั้นเวทีสะเทือนไปด้วยการเดินแฟชั่นโชว์ชุดวรรณคดีไทย แต่ละแผนกมาพร้อมคาแรคเตอร์สุดอลังการ แผนกช่างยนต์นำโดยสุนทรภู่และขุนแผน สง่างามตามแบบวรรณคดีไทย แผนกช่างกลสร้างสีสันด้วยนางวันทอง ขุนแผน ขุนช้าง กุมาร และคนรับใช้
ตัวละ20,000ก็ไม่ขายนะครับ สุดยอดมาก
แผนกช่างไฟฟ้ากำลังมาในธีมนางรจนาและเงาะป่า แผนกช่างก่อสร้างสะกดทุกสายตาด้วยแม่ราวทอง สวยสะกดสายตามาก และแผนกเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล แต่งมาเป็นขุนแผนที่รูปงามสุดๆ ไฮไลท์อีกอย่างคือการแข่งขันตอบคำถามเกี่ยวกับภาษาไทย ทั้งสาระและความสนุกสนานเกิดขึ้นได้ทุกวินาที นักเรียนแย่งกันตอบเสียงดังลั่น เพื่อแย่งชิงของรางวัลกันอย่างสนุกสนาน ต่อด้วยเวทีโชว์ความสามารถพิเศษของนักเรียน ที่มาพร้อมความมั่นใจและพรสวรรค์
แต่ร้อนดังศรปัก
ผ่านไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน
รวมถึงการตอบคำถามผ่านการเลือกหมายเลข แต่ละคำตอบเต็มไปด้วยไหวพริบและความคิดสร้างสรรค์ และแผนกที่คว้ารางวัลชนะเลิศไปก็ได้แก่ แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลัง และความมันยังไม่หมดกับเกมสงครามตอบด่วน ให้ดูภาพแล้วตอบเป็นสำนวนไทย เสียงหัวเราะและเสียงเชียร์กึกก้องไปทั่วหอประชุม กิจกรรมวันภาษาไทยปีนี้เป็นไปด้วยทั้งสาระความสนุกและความสามัคคี เป็นอีกหนึ่งวันที่ทุกคนจะไม่วันลืม และหวังว่าจะได้จัดต่อไปในทุกๆปี เพราะภาษาไทยคือหัวใจของความเป็นไทย ขอบคุณทุกแรงใจที่ร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมของชาติเรา และพบกันใหม่ปีหน้านะ บ๊ายบาย